ครับ สวัสดีครับ ผมนาวาเอกนายแพทย์เถลิงเกียรติ แจ่มรัตน์นะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์รังสีร่วมรักษา Vichaivej นะครับสำหรับการใส่สายระบายทางเดินน้ำดีผ่านทางผิวหนังเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราใช้วิธีการในการรักษาโดยการแทงเข็มเล็กๆ ผ่านเข้าไปทางผิวหนังนะครับ แล้วก็ทิ่มเข้าไปผ่านทางตับนะครับ เพื่อจะทำการเปลี่ยนทางเดินน้ำดีนะครับ จากเดิมปกติเนี่ยถ้าเกิดไม่มีภาวะอุดกั้นอะไรเนี่ยทางเดินน้ำดีก็จะลงไปที่ลำไส้นะครับ แต่ในกรณีที่มีก้อนหรือมีเนื้องอกหรือมีมะเร็ง หรือมีนิ่วอุดกั้นนะครับ จะทำให้ทางเดินน้ำดีเนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปที่ลำไส้ได้นะครับ เราก็จะทำการใส่สายเล็กๆ ผ่านเข้าไปที่ตับเพื่อที่จะเปลี่ยนทางเดินน้ำดีเนี่ยให้ออกมาทางผนังหน้าท้องแทนนะครับ ครับ โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะใส่ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคมะเร็งของท่อน้ำดีนะครับ หรือว่าเป็นมะเร็งที่ตับที่มีก้อนไปอุดกั้นทางเดินน้ำดีทำให้ไม่สามารถที่จะมีการเดินของทางเดินน้ำดีเนี่ยลงไปที่ลำไส้ได้นะครับ หรือเป็นในกลุ่มของโรคที่เป็นนิ่วในท่อทางเดินน้ำดีครับ โดยการใส่สาย PTBD เนี่ยหรือว่าใส่สายท่อระบายทางเดินน้ำดีเนี่ยนะครับเราก็จะทำการให้คนไข้มาแอดมิดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเตรียมตัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้คนไข้ไปที่ห้องรังสีร่วมรักษานะครับทำการฉีดยาชาบริเวณผิวหนัง แล้วก็ใช้เข็มขนาดเล็กนะครับแทงเข้าไปตรงบริเวณที่ผนังหน้าท้องเข้าไปที่ตับพอถึงทางเดินน้ำดีเสร็จเราก็จะใส่ขดลวดเข้าไปที่ทางเดินน้ำดี หลังจากนั้นก็จะมีการใส่สายระบายเล็กๆเข้าไปเพื่อเปลี่ยนทางเดินน้ำดีให้ออกมาทางผิวหนังครับ ครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยการที่เราจะใส่สายระบายทางเดินน้ำดีเนี่ยนานแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับภาวะของตัวโรคนะครับ ถ้าเกิดในกลุ่มที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือว่าเป็นโรคมะเร็งเราก็จะอาจจะใส่นานหน่อยนะครับ อาจจะประมาณ 4-6 อาทิตย์นะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการที่จะรักษาของแผนการรักษาหลักนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดคนไข้ต้องให้เคมีบำบัดร่วมด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะประมาณ 4 เดือนหรือแต่ถ้าเกิดใส่ช่วงสั้นแค่เพื่อประวิงเวลาก่อนที่จะทำการรักษาหลักหรือการผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะแค่ช่วงสั้นๆอาจจะแค่ 2-4 อาทิตย์ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของข้อห้ามของการผ่าตัดโดยทั่วไปนะครับ ก็คือ 1 ก็เกี่ยวกับเรื่องของค่าการแข็งตัวของเลือดนะครับ ถ้าเกิดคนไข้มีค่าการแข็งตัวของเลือดที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนนะครับ ถ้าเกิดคนไข้มีเกล็ดเลือดที่ต่ำนะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อน ส่วนอย่างอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องของภาวะความ stable ของคนไข้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ต้องดูพิจารณาโดยรวมว่าใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในห้อง ICU ไหมมีภาวะฉุกเฉินคับขันอย่างอื่นร่วมด้วยไหม ซึ่งอันนี้ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปครับ การเตรียมตัวส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการเตรียมตัวเหมือนการผ่าตัดทั่วไปนะครับก็คือนัดคนไข้มานอนโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ทำ pre-operative evaluation นะครับเจาะเลือดดูค่าการแข็งตัวของเลือดดูค่าไตดูค่าตับดูค่าเกลือแร่นะครับในเลือดนะครับถ้าทุกอย่างปกติหมดก็สามารถทำได้ครับ ครับสำหรับความเสี่ยงของการใส่สายระบายท่อทางเดินน้ำดีนะครับก็คือ1ก็คือเราเนี่ยมีการใช้เข็มเนี่ยแทงลงไปที่ตับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแน่ๆก็คือเรื่องของภาวะเลือดออกที่ตับหลังทำนะครับอันนี้เราก็ต้องระวังหลังทำเราก็อาจจะมีการเช็คโดยการใช้เครื่องอัลตราซาวด์หรือว่า CT สแกนโดยการเช็คว่ามันมีภาวะเลือดออกอะไรไหมที่บริเวณตับนะครับถ้าไม่มีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนใหญ่ภาวะผิดปกติที่จะมาพบหมอเนี่ยแล้วมาทำการใส่สายระบายทางเดินน้ำดีส่วนใหญ่คนไข้จะมาด้วยมีอาการเหลืองนะครับหรือมีภาวะติดเชื้ออันเกิดจากภาวะอุดกั้นทางเดินน้ำดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้เนี่ยจะมีอาการนำมาก่อนอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นมะเร็งของท่อน้ำดีนะครับหรือเป็นนิ่วในทางเดินน้ำดีแล้วก็มาด้วยอาการเหลืองนะครับแล้วก็มาด้วยอาการมีไข้ส่วนใหญ่อาการนำจะเป็นแบบนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะพิจารณาในการที่จะรักษาด้วยวิธีการทำ PTBD นะครับหรือใส่สายระบายท่อน้ำดี ก็หลังจากที่เราได้ใส่สายไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเลยอย่างแรกนี่คือเรื่องของในคนไข้ที่รู้ตัวดีเนี่ยอันนี้เราไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีคนไข้ที่ไม่รู้ตัวหรือคนไข้ที่ติดเตียงเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการที่สายหลุดนะครับหรือว่าคนไข้อาจจะเผลอไปดึงรั้งสายออกมาเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ภาวะที่กำลังจะดีอยู่เนี่ยอาจจะแย่ลงไปเลยก็ได้เพราะว่าสายมันหลุดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับสองก็คือเรื่องภาวะติดเชื้อก็ต้องมีการดูแลรักษาสายโดยผู้ที่ดูแลไข้อาจจะเป็นพยาบาลและจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่ได้รับการฝึกศึกษามานะครับก็จะทำการทำความสะอาดบริเวณสายได้ทุกวันอย่างถูกต้องนะครับ